สื่อเวียดนามวิเคราะห์ไทยอินโดร่วงรอบ สิบหก ทีมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เพราะไม่มีทีมอ่อนๆอย่างคีร์กีซสถานให้ตบ ควันหลงการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่สนามอัญญานุกสเตเดียม ทีมชาติอุซเบกิสถานทีมอันดับ หกสิบแปด ของโลกเฉือนชนะทีมชาติไทย ทีมอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก สองต่อหนึ่ง ส่งผลให้ทัพช้างศึกร่วงตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดายล่าสุด จานทรี ได้ออกมารายงานสถิติอันน่าเศร้าของชาติอาเซียนในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม หลังเวียดนามกับมาเลเซียตกรอบแบ่งกลุ่มไปขณะที่อินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลีย ศูนย์ต่อสี่ ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เหมือนกับทัพช้างศึกรายงานระบุว่าไทยเป็นทีมเดียวในอาเซียน ที่เอาชนะคู่ต่อสู้นอกภูมิภาคได้ ด้วยการชนะคีร์กีซสถาน สองต่อศูนย์ แต่คีร์กีซสถานเป็นเพียงทีมที่อ่อนแอในเอเชียกลางพวกเขาอยู่อันดับ เก้าสิบแปด ของโลกทีมนี้แพ้มาเลเซียไปด้วยสกอร์ สามต่อสี่ ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก สี่ทีมจากอาเซียนในศึกนี้ยิงได้ทั้งหมด สิบสาม ประตูจาก สิบสี่ นัดที่พวกเขาเข้าร่วมโดยเฉลี่ยแล้วทีมในอาเซียนทำประตูได้ ศูนย์จุดเก้าสองแปด ประตูต่อนัด ซึ่งหมายถึงน้อยกว่า หนึ่ง ประตูต่อนัด ในทางกลับกัน สี่ ทีมจากอาเซียนเสียประตูรวมกัน ยี่สิบแปด ประตูจาก สิบสี่ นัด โดยเฉลี่ยแล้วแต่ละนัดทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสีย สอง ประตู ซึ่งมากกว่าประตูที่ยิงได้ สอง เท่า จริงๆแล้วไทยเสียเพียง สอง ประตูตลอดทัวร์นาเมนต์ ทีมไทยไม่เสียประตูให้ซาอุดีอาระเบียเพราะนั่นเป็นแมตช์ที่ซาอุดีอาระเบียไม่จำเป็นต้องชนะพวกเขาเข้ารอบแล้วพวกเขาจึงเก็บตัวไว้เล่นรอบต่อไป ดูได้จากพวกเขาส่งสำรอง เก้า คนในทีม สิบเอ็ด ตัวแรกที่ลงสนามพบไทย อีกตัวอย่างหนึ่งคือการที่มาเลเซียเสมอเกาหลีใต้ สามต่อสาม ในนัดสุดท้ายของกลุ่ม อี อย่างไรก็ตามในนัดนี้เกาหลีใต้ถูกสงสัยว่าจงใจไม่ชนะเพื่อหลีกเลี่ยงการต้องพบกับญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีม ตัวเลขข้างต้นสะท้อนว่าระดับฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังค่อนข้างห่างไกลจากระดับเอเชียในความเป็นจริงไทยและอินโดนีเซียเล่นมากกว่าเวียดนามหรือมาเลเซียเพียงนัดเดียวเท่านั้น ตกรอบหลังรอบแบ่งกลุ่ม เหตุผลที่ทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หยุดเร็วเกินไปก็เพราะเมื่อถึงรอบ สิบหก ทีมไม่มีทีมที่อ่อนแออย่างคีร์กีซสถานดังนั้น การเอาชนะรอบนี้ของไทยและอินโดนีเซียแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย